สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ ในที่สุดก็เป็นไปตามคาดเมื่อทางปารีสแซงแชร์แบงได้ประกาศสั่งปลดมาริซิโอโปเซโนออกจากตำแหน่งกุนซือเป็นที่เรียบร้อยและมันก็ไม่มีอะไรพลิกโผแต่อย่างใดเพราะว่าคริสตอฟ กัลติเย่ได้เข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกงงว่าคริสตอฟ กัลติเย่มือถึงหรือเปล่าเหมาะกับการคุมทีมใหญ่อย่างปารีสหรือไม่วันนี้นะครับผมขอบสนามหามมาแนะจะขออาสาพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นกันครับ ย้อนกลับไปสมัยเป็นนักฟุตบอลตลอดช่วง สิบห้า ปีสำหรับคริสตอฟ กัลติเย่จัดว่าถือว่าเป็นแข้งพเนจรคนหนึ่งเลยแหละครับกับการค้าแข้งเจ็ดสโมสรไม่ว่าจะเป็นมาร์เซยลิวตูลูสอองเช่นี่มอนซ่าและกะเหลียวหนิงแต่หลักๆแล้วนะครับพี่แกใช้เวลาอยู่กับ โอ แอม ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเส้นทางอาชีพค้าแข้งและอีกคำรบหนึ่งคือช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กันติเย่เป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหลังแต่ก็ไม่เคยมีช่วงเวลาที่ได้สัมผัสกับถ้วยแชมป์เลยสักครั้งจะมีใกล้เคียงสุดคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ต้นสังกัดพาเขาไปถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลเฟรนช์คัพก่อนสุดท้ายจะแพ้กับบอกโดไปศูนย์ประตูต่อสองโดยหลังจากแขวนสตั๊ดไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับกันติเย่ได้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพกุนซือในทันทีโดยเริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วยโค้ชที่มาร์เซยจากนั้นอีกราวๆห้าปีก็รับบทบาทเป็นมือขวาของอาแลงแปแรงทั้งที่เอาอ้ายพอสมัตโซโซลียงและก็ซังเอเตรียนจนมาที่สโมสรแซงเอเตรียนนี่แหละครับที่กันติเย่ได้โอกาสเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมแบบเต็มตัวครั้งแรกตอนปลายปี สองพันเก้า ณ เวลานั้นแซงเอเตียนจมอยู่ท้ายตารางและต้องดิ้นรนอย่างหนักในการหนีตกชั้นเขาได้ขึ้นมาบัญชาทัพแทนที่อาเลงแปแรงที่โดนสั่งปลดออกจากตำแหน่งไปและท้ายที่สุดนะครับผมก็ประสบความสำเร็จในการพาทีมหนีตายได้สำเร็จจากการจบอันดับที่ สิบเจ็ด นับตั้งแต่นั้นชื่อของกันติเย่ก็ถูกพูดถึงกันสนั่นในแวดวงฟุตบอลฝรั่งเศสเพราะว่าเขาคือคนที่ยกระดับให้แซงเอเตียนกลับมาเป็นสโมสรที่น่ากลัวสโมสรหนึ่งบนเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสพาทีมจบสิบอันดับแรกได้เจ็ดปีติดและก็มีอยู่สี่ปีที่สามารถคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้อีกด้วยปี สองพันสิบสาม คริสตอฟ กันติเย่ได้รับเครดิตไปเต็มๆกับการพาแซงเอเตียนชนะแลนด์คว้าแชมป์เฟรนช์คัพมาครองได้สำเร็จนับว่าเป็นถ้วยแชมป์ใบแรกในชีวิตของเขาแถมยังเป็นถ้วยแชมป์ใบแรกของสโมสรแซงเอเตียนในรอบ สามสิบสอง ปีก่อนที่ในปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าตัวจะต้องอำลาทีมไปเพราะว่าหมดสัญญาพร้อมสร้างสถิติเป็นกุนซือที่อยู่คุมทีมนานสุดในยุคนี้ที่ แปด ปีเต็มๆด้วยกันครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมภารกิจใหม่ของกันติเย่นั่นคือการพาสโมสรลิวหนีตกชั้นให้จงได้เพราะว่าตอนนั้นสโมสรจมดิ่งอยู่อันดับที่ สิบแปด แต่สุดท้ายก็เป็นไปตามที่หวังครับเพราะว่าทัพตราหมาสามารถหลีกเลี่ยงการตกชั้นได้จริงโดยมีแต้มเหนือโซนแดงแค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นปีต่อมาหลังจากนั้นครับผมลิวของกันติเย่ก็ได้ประกาศศักดาด้วยการกลับมาเป็นทีมชั้นนำของฝรั่งเศสด้วยการทะยานจบอันดับสองในลีกถ้าไม่มีปารีสแซงแชร์แมงที่ได้ชื่อเป็นสโมสรไร้เทียมทานแน่นอนว่ายังไงแชมป์ลีกเอิงก็ตกเป็นของพวกเขาแน่ณวันนั้นลิวได้โอกาสกลับไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบเจ็ดปีถึงท้ายที่สุดจะตกจอดป้ายแค่รอบแรกนะครับแต่แฟนๆก็พอใจมากกับการเห็นทีมรักกลับไปอยู่บนเวทียุโรปอีกครั้งในยุคที่ปารีสแซงแชร์แมงกลายเป็นสโมสรอำนาจที่ครองเบอร์หนึ่งของประเทศมีซูเปอร์สตาร์มากมายแน่นอนว่าการจะโค่นพวกเขาไม่ใช่งานที่ง่ายแต่สำหรับกาติเย่พี่แกทำได้ครับเขาทำให้ลิวกลายเป็นสโมสรที่สองต่อจากโมนาโกที่สามารถปาดหน้าปารีสเถลิงบัลลังก์แชมป์ลีกเอิงได้อย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพั ยี่สิบเอ็ด นี่คือแชมป์ลีกเอิงสมัยที่สี่บนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรณวันนั้นพี่แกได้รับคำชมอย่างมากจากเหล่าบรรดาสื่อและกูรูชื่อดังของฝรั่งเศสทั้งเรื่องผลงานแท็กติกและการยกระดับพลนักเตะอย่างโจนาธานเดวิดเรนาโตซานเชสไมใหม่ยองเป็นต้นด้วยเหตุนี้นะครับมันก็ทำให้คริสตอฟ กัลติเย่คว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกเอิงเป็นสมัยที่สามต่อจากปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบเก้า แต่ทว่าท้ายที่สุดนะครับพี่แกก็ตัดสินใจลาออกจากทีมไปและจะคว้าแชมป์ได้เพียงแค่สองวันเท่านั้นความท้าทายครั้งใหม่ของกัลติเย่เกิดขึ้นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ครับกับบทบาทในใหญ่ของทีมนิสโดยมีโปรเจกต์คือการพาทีมกลับไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหลังจากที่ปีก่อนจบอันดับที่เก้า กัลติเย่ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองได้เป็นอย่างดีต่อเนื่องถ้าพูดถึงการเจอกับทีมใหญ่ๆนะครับพวกเขาไปเยือนชนะลิวแชมป์เก่า สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์เปิดบ้านเสมอกับโมนาโก สองสอง เปิดบ้านตบลียง สามสอง ตามด้วยเสมอกับโอลิมปิกมาร์เซยในบ้านตัวเอง หนึ่งหนึ่ง ไปเยือนปารีสนัดแรกก็เก็บผลเสมอมาได้ ศูนย์ศูนย์ ในฟุตบอลเฟรนช์คัพนะครับผมคริสตอฟ กัลติเย่ก็เป็นคนพานิสโค่นตัวเต็งอย่างปารีสลงได้แต่ก็น่าเสียดายครับที่รอบชิงชนะเลิศพวกเขาต้องปราชัยกับน็องต์ไปในสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งช่วงกลางเดือนมีนาคมถึงปลายเมษายนที่ผ่านมาก็นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของสโมสรนี้และคริสตอฟ กัลติเย่เพราะว่าสโมสรสะดุดทำแต้มหล่นไปมากมายแม้ว่าสุดท้ายจะกลับมาคืนฟอร์มเก็บชัยชนะได้รัวๆในช่วงโค้งสุดท้ายแต่ทว่ามันก็ไม่สามารถพาทีมคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ตามที่หวังจากการจบอันดับที่ห้าของตารางคะแนนในซีซั่นสุดอย่างไรก็ตามด้วยผลงานส่วนตัวที่เกิดขึ้นกับการพัฒนาและยกระดับทีมอย่างนี้ก็ทำให้กัลติเย่นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นโค้ชที่ดีสุดบนเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสแม้ว่าจะพาทีมจบอันดับที่ห้าแต่ก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยสุดในลีกที่สามสิบหกประตูและที่พีคสุดๆเลยครับคือสโมสรนี้ของเขาไม่แพ้กับปารีสเลยตลอดการเจอกันสามนัดในซีซั่นที่ผ่านมาทั้งในเกมลีกสองนัดเหย้าเยือนรวมไปถึงเกมเฟรนช์คัพที่มีกุนซือน้อยคนนักที่จะทำได้ในยุคที่เรารู้กันว่าปารีสเป็นสโมสรที่แข็งแกร่งและไร้เทียมทานที่สุดของฝรั่งเศสส่วนเส้นทางของกัลติเย่กับปารีสจะสดใสไฉไลเหมือนที่เราพูดคุยหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามกันแหละครับซีซั่นหน้ารู้แน่ปารีสจะพังงาดหรือไม่และนี่คือขอบสนามหามมาแนะหากดูแล้วแซะใจโปรดกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ